สวัสดีครับ คลิปนี้จะพาเพื่อนๆไปดูสิ่งก่อสร้างที่สร้างขึ้นบนพื้นที่ที่ไม่ธรรมดา มาเบิ่งกันว่าจะพิเศษและน่าทึ่งขนาดไหน ก่อนไปฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้กับช่องของเรา ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเบิ่งกันเลย 1. บาจินาบาสตของเซอร์เบีย บ้านหลังหนึ่งตั้งตระหง่านอยู่บนยอดหินกลางแม่น้ำดรีนาเป็นเวลา 50 ปี บ้านซึ่งสร้างขึ้นในปี 1968 ถูกทำลายหลายครั้งจากน้ำที่เพิ่มสูงขึ้น แต่ก็มีการสร้างใหม่อยู่เสมอ เกาะที่รู้จักกันในชื่อเกาะที่มีแค่ห้องพออยู่ เป็นหนึ่งในหมู่เกาะพันเกาะที่มีชื่อเสียง ซึ่งตั้งคร่อมพรมแดนสหรัฐอเมริกา แคนาดา ในแม่น้ำเซนต์ลอเรน 2. อารามแท็กแซงพาวฟัก อารามแท็กแซงพาวฟักมีชื่อเสียงในชื่อพาโรแท็กแซง เป็นวัดพุทธที่ตั้งอยู่บนหน้าผาสูง 3,120 เมตรเหนือระดับน้ำทะเล ที่ด้านข้างของหุบเขาพาโรตอนบนประเทศภูฏาน หุบเขาพาโรที่เต็มไปด้วยภูเขาเป็นหัวใจของภูฏาน ที่นี่เป็นสนามบินนานาชาติแห่งเดียวของประเทศ วัดทักซังปันพุก เป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงที่สุดของประเทศ และเป็นสัญลักษณ์ทางวัฒนธรรมของภูฏาน การเยี่ยมชมอารามพาโรแท็กซังเป็นประสบการณ์ที่ยากจะลืมเลือน เนื่องจากสถานที่อันเป็นเอกลักษณ์และทัศนียภาพของภูเขาสูงตระหง่าน และหุบเขาสีเขียวมรกตที่อยู่รายรอบ 3. Eldey Island จากข้อมูลของ The Mirror บ้านหลังนี้ตั้งอยู่บน Eldey ซึ่งเป็นเกาะห่างไกลทางตอนใต้ของไอร์แลนด์ เกาะเล็กๆแห่งนี้เป็นส่วนหนึ่งของเวสต์มานีจาซึ่งเป็นหมู่เกาะที่ประกอบด้วยเกาะ 15-18 เกาะ ครั้งหนึ่งเคยมีครอบครัว 5 ครอบครัวอาศัยอยู่ ครอบครัวสุดท้ายที่เหลืออยู่ในช่วงทศวรรษที่ 1930 และเกาะแห่งนี้ก็ไม่มีใครอยู่ตั้งแต่นั้นมา ข่าวลือ คำถาม และทฤษฎีวนเวียนอยู่รอบๆทำเนียบขาวบนเกาะห่างไกลหลังนี้ ข่าวลือดังกล่าวอ้างว่าสร้างขึ้นโดยมหาเศรษฐีนอกรีต ซึ่งวางแผนที่จะใช้มันในกรณีที่ซอมบี้ล้างโลก อันที่จริงแล้วบ้านหลังนี้สร้างอยู่บนเกาะ Eldey เพื่อเป็นของสมาคมล่าสัตว์ สร้างขึ้นในทศวรรษที่ 1950 ทำหน้าที่เป็นห้องล่าสัตว์และห้องซาวน่าสำหรับสมาชิกของสมาคมซึ่งล่านกพับฟิน 4. Casa do Penedo Casa do Penedo บ้านหินที่ไม่ธรรมดาในโปรตุเกส Casa do Penedo เป็นบ้านยุคก่อนประวัติศาสตร์ ตั้งอยู่ระหว่างซีโอริโกเดบาสโตและเฟฟทางตอนเหนือของโปรตุเกส บ้านซึ่งเรียกอีกอย่างว่าปราสาทหินสร้างขึ้นระหว่างหินขนาดยักษ์4ก้อนที่เดิมพบในบริเวณนี้ ปราสาทแห่งนี้สร้างขึ้นในปี 1972 และผสมผสานเข้ากับภูมิทัศน์ธรรมชาติได้อย่างลงตัว ปราสาทแห่งนี้สร้างขึ้นโดยวิศวกรกิมาไร โดยตั้งใจให้เป็นสถานที่พักผ่อนในชนบทสำหรับวันหยุดพักผ่อนของครอบครัวในท้องถิ่นในไม่ช้า โครงสร้างดังกล่าวก็ดึงดูดความสนใจของนักท่องเที่ยวที่อยากรู้อยากเห็นจำนวนมาก ทำให้เจ้าของต้องย้ายไปที่อื่น ปัจจุบัน คอซาดูเพนิโดเป็นพิพิธภัณฑ์ขนาดเล็กที่เต็มไปด้วยของที่ระลึกและภาพถ่ายเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของอาคารและภูมิทัศน์โดยรอบที่สวยงาม แม้ว่าบ้านจะอยู่ใกล้กับกังหันลมขนาดใหญ่ แต่ก็ไม่มีไฟฟ้าใช้โดยสิ้นเชิง แม้ว่าสิ่งนี้ไม่ได้ทำให้ไม่เอื้ออำนวย พรั่งพร้อมด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกสบายครบครัน 5. เสาแคสไซเป็นเสาหินปูนธรรมชาติที่สูงตระหง่านกว่า 130 ฟุต หรือ 40 เมตร ขึ้นไปในอากาศ และบนยอดของเสานั้นเป็นที่ตั้งของโบสถ์ที่แยกตัวออกมาและศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในโลก ตั้งอยู่ห่างจากทบิลิซีเมืองหลวงของจอร์เจีย ไปทางตะวันตกประมาณ 200 กิโลเมตร สถานที่สำคัญที่โดดเด่นแห่งนี้เข้าถึงได้ยาก ไม่มีรถไฟในภูมิภาคนี้ ดังนั้นวิธีเดียวที่จะไปถึงที่นั่น คือรถยนต์หรือรถประจำทาง แต่ก็คุ้มค่ากับการเดินป่า แคทไคมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว บนยอดเสาเป็นโบสถ์ที่สร้างขึ้นในศตวรรษที่ 6 ถึง 8 เพื่ออุทิศให้กับ Maximus the Confessor พระในศตวรรษที่ 7 นอกจากนี้ยังมีห้องฝังศพ ห้องเก็บไว้ และห้องขังฤาษี3ห้อง ทุกวันนี้เสานี้ยังคงได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในสถานที่สำคัญที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในโลก ปัจจุบันพระสงฆ์ในท้องถิ่น ได้รับอนุญาตให้ใช้เวลา 20 นาที ในการปีนขึ้นบันไดเหล็กที่ด้านข้างของเสาจนถึงด้านบนสุดเพื่อฝึกตน อารามมิเทโอราแห่งอาจา ทริอาดาฐานหินที่มีชื่อเสียงที่สุดแห่งหนึ่ง เป็นที่ตั้งของอารามอาจาทริอาดา อารามแห่งนี้สร้างขึ้นระหว่างปี 1458 ถึง 1476 อารามอาจาทริอาดาซึ่งกล่าวกันว่าก่อตั้งโดยนักบวชโดมเทียส ในปี 1438 อย่างไรก็ตาม สิ่งนี้ยังไม่ได้รับการพิสูจน์อย่างแน่นอน เป็นไปได้ว่าฤาษีในยุคก่อนสร้างอาคารขนาดเล็กที่นี่ เพื่ออาศัยอยู่บนหินเช่นเดียวกับที่เกิดขึ้นบนหน้าผาอื่นๆของมิเทโอราเดิมทีการเข้าถึงอารามทำได้โดยใช้เครื่องกว้านและบันไดเชือกเท่านั้น แม้ว่าในปัจจุบันจะมีบันไดซึ่งมีอายุเก่าแก่ตั้งแต่ปี 1925 ปัจจุบันมีพระภิกษุจำพรรษาอยู่เพียงรูปเดียว เขายังเป็นผู้แนะนำผู้เข้าชมที่มาถึงมิเทโอราทุกปี อารามแห่งนี้ประกอบด้วยโบสถ์ที่สวยงามที่มีอายุย้อนไปถึงศตวรรษที่ 15 ภายในอารามมีการเก็บรักษาต้นฉบับและภาพเฟรสโกที่น่าทึ่งไว้ และมุมมองจากอารามนั้นน่าทึ่งมาก 7. บ้านภูเขาไฟโวลเคโน ดูเหมือนทำวายร้ายในภาพยนตร์แอคชั่นคลาสสิก แต่อาคารที่สร้างขึ้นในปีพ.ศ. 2511 เป็นสิ่งมหัศจรรย์ของการออกแบบในช่วงกลางศตวรรษ ออกแบบโดยสถาปนิกชาวแคลิฟอร์เนียฮาว เบสเลอร์ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากปรมาณู การออกแบบสร้างให้คล้ายกับศูนย์ข้อมูลรูปโดมในยุคนิวเคลียร์ และตั้งอยู่ในสถานที่ห่างไกลกึ่งกลางระหว่างลอสแองเจลิสและลาสเวกัสในนิวเบอรีสปริง บนยอดภูเขาไฟที่สงบแล้วสูง 50 เมตร ทำหน้าที่เป็นจุดสูงสุดของทะเลทราย บ้านหลังนี้ดูเหมือนจะเป็นลูกผสม ระหว่างหอดูดาวแบบสงบและวิหารนอกโลก ภาพของเจอเบิร์ตจับภาพความยิ่งใหญ่ของโครงสร้างเหนือสภาพแวดล้อมอันกว้างใหญ่ โดยตัดกันระหว่างโดมกับสี earth tone ของทราย ท้องฟ้าสีครามฟอกขาว และความมืดด้านล่างที่ไม่เอื้ออำนวยในเวลากลางคืน 8 วัดเสวียนคง วัดแขวนอยู่กลางผาสูง วัดเสวียนคงหนึ่งในอารามจีนที่โด่งดังที่สุด วัดแห่งนี้ก่อสร้างขึ้นเมื่อคริสต์ศักราช 491 ยุคราชวงศ์เว่ย ตัวอาคารแขวนตัวอยู่กลางหน้าผาสูงชัน ทางทิศตะวันตกของเขาเหิงซาน ในมณฑลซานซี มีอายุมากกว่า 1,500 ปี ได้ชื่อว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์แห่งโลก สถาปัตยกรรมจีนไม่เพียงโดดเด่นในเรื่องทำเลที่ตั้งบนหน้าผาสูงชันเท่านั้น แต่ยังเป็นเพราะเป็นวัดเดียวที่มีอยู่ด้วยการผสมผสาน ระหว่างปรัชญาดั้งเดิมของจีน 3 ประการ หรือ 3 ศาสนา ได้แก่พุทธเต๋าและลัทธิขงจื้อ โครงสร้างถูกยึดไว้กับคานไม้โอ๊กซึ่งติดตั้งเข้ากับรูที่เจาะเข้าไปในหน้าผา โครงสร้างรองรับหลักซ่อนอยู่ในชั้นหิน อารามตั้งอยู่ในแอ่งหุบเขาเล็กๆ ตัวอาคารห้อยลงมาจากกลางหน้าผาใต้ยอดเขาที่โดดเด่น ปกป้องวัดจากการกัดเซาะของฝนและแสงแดด ตามตำนานการก่อสร้างวัดเริ่มขึ้นเมื่อปลายราชวงศ์เว่ย ในอีก 1,400 ปีต่อมา การซ่อมแซมและต่อเติมจำนวนมากได้นำไปสู่ขนาดในปัจจุบัน 9. เกาะสโลวีเนียบนทะเลสาบมรกต ทะเลสาบล้อมรอบเกาะเบลด เกาะนี้มีอาคารหลายหลัง โบสถ์หลักเป็นโบสถ์แสวงบุญที่อุทิศให้กับอัสสัมชัญของพระนางมารี สร้างขึ้นในรูปแบบปัจจุบันเมื่อปลายศตวรรษที่ 17 และตกแต่งด้วยจิตรกรรมฝาผนังสไตล์โกธิกที่หลงเหลือตั้งแต่ปี 1470 โบสถ์มีหอคอยสูง 171 ฟุต และมีบันไดแบบบาโรกตั้งแต่ปี 1655 โดยมีบันไดหิน 99 ขั้น ที่ทอดขึ้นสู่อาคาร มีการเยี่ยมชมโบสถ์บ่อยครั้ง และจัดงานแต่งงานที่นั่นเป็นประจำ ตามประเพณีถือว่าโชคดีสำหรับเจ้าบ่าวที่จะอุ้มเจ้าสาวขึ้นบันไดในวันแต่งงาน ก่อนที่จะกดกริ่งและขอพรภายในโบสถ์ การเดินทางแบบดั้งเดิมไปยังเกาะเบรดคือเรือไม้ ปัจจุบันปราสาทเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยม อันดับสุดท้ายกับภูเขาหินที่สูงเสียดฟ้า ที่ชื่อว่าเทือกเขาอูหลิง เป็นเทือกเขาที่ตั้งอยู่ในภาคกลางของจีน โดยทอดยาวจากเทศบาลนครฉงชิ่งและกุ้ยโจวตะวันออก ไปยังหูหนานตะวันตก ในพื้นที่บริเวณนั้นยังเป็นที่อยู่อาศัยของกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ ในเทือกเขาอูหลิงซึ่งขึ้นชื่อว่ามีเสาหินทรายขอดใสมากกว่า 3,000 ต้น และยอดเขาส่วนใหญ่ในพื้นที่ส่วนใหญ่ ตลอดจนหุบเหวและช่องเขามากมาย ที่มีลำธารสนามและน้ำตก อูหลิงยูเหวียน ได้รับประกาศให้เป็นมรดกโลกขององค์การยูเนสโก ภายใต้ชื่อภูมิทัศน์แห่งอูหลิงยูเหวียน และพื้นที่ประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจ ในการประชุมคณะกรรมการมรดกโลกสมัยสามัญครั้งที่ 16 เมื่อปีพ.ศ.
2535 อูลิงยูเหวียนเป็นยอดเขาที่สูงที่สุดในเทือกเขาวูลิง ที่ความสูง 2,570 เมตร ส่วนข้อมูลการก่อสร้างตัวอาคารจุดชมวิวบนยอดเขานั้นไม่มีบอก แต่บอกได้เลยว่า การที่ก่อสร้างในระดับความสูง 2,570 เมตร ไม่ใช่เรื่องง่ายแน่ๆ ต้องยกให้เป็นที่สุดของสิ่งปลูกสร้างในพื้นที่ที่น่าทึ่งที่สุดในคลิปนี้ ทุกคนดูแล้วคิดว่าไง งึดคนสั่งอีหลีเนาะ